สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มา test ปรี่ครอสสามทาง ใช้ไมค์ได้สองตัวนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นของลูกค้าจังหวัดพะเยานะครับ เดี๋ยวเสียงจะเป็นยังไงนั้นก็เดี๋ยวลองไป test กันดูนะครับ
ทดสอบ ทดสอบ เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ทดสอบ ทดสอบ